โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับบทที่ 9 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 9.1 เรื่องรูปเรขาคณิต3มิตินะครับ เรามาทบทวนเรื่องเก่าๆที่เราเคยเรียนไปเลยนะครับ จงบอกชนิด จำนวนหน้าตัดหรือฐาน และจำนวนหน้าข้างของปริซึมนะครับ นักเรียนลืมยังเอ่ยเรื่องหน้าตัดกับหน้าข้างของรูปปริซึมนะครับ หน้าตัดเนี่ยนะครับ หน้าตัดเนี่ยจะมีด้านหัวกับด้านท้ายนะครับ นะ ด้านหัวด้านท้าย เป็นรูปเดียวกัน นะค่อยๆทบทวนไปด้วยกันนะครับ ด้านหัวด้านท้ายเป็นรูปเดียวกัน นะครับ เรื่องนี้เราจะฝึกมองรูปนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีการคิดคำนวณเท่าไหร่ นะ ทีนี้เรามาดูข้อที่1เลยนะครับ อย่างที่ครูบอกด้านหัวและก็ด้านท้าย หรือด้านที่ถูกตัดนั่นเอง ให้นักเรียนจินตนาการ ว่าเรามีมีดแล้วเราก็ตัดชุบชุบ เราสามารถให้ฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นด้านหัว นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย เป็นด้านท้ายได้นะครับ สังเกตด้านฝั่งนี้ถ้าเราจินตนาการ กับฝั่งนี้นะครับ เป็นรูปเดียวกัน แสดงว่าปริซึมรูปนี้นะครับ มีหน้าตัดหรือฐานอยู่2หน้านะครับ นะครับ ด้านหัวและด้านท้าย นอกจากฝั่งนี้แล้ว เรายังสามารถให้ ด้านนี้นะครับ เป็นด้านหน้าก็ได้ นะ หรือด้านหัวนั่นเอง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นด้านท้าย ถ้าเราจินตนาการจะพบว่า ฝั่งหัวกับฝั่งท้าย ก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับ เราก็นับเป็นหน้าตัด2หน้าเหมือนกันอยู่ดี แต่ทีนี้ในข้อนี้ ครูจะให้ ด้าน ซ้ายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย กับฝั่งขวาเนี่ย เป็นหน้าตัดนะครับ หน้าตัดเป็นสีแดง อันนี้เป็นหน้าตัดเนาะ ทีนี้ ด้านที่เหลือจะเป็นหน้าข้าง หน้าข้าง ด้านที่เราเห็นมี1มีหน้านี้1มีหน้านี้2แล้วก็จะมีด้านหลังตรงนี้นะครับ3แล้วก็มีด้านล่างนะครับ อันนี้เขียนให้ดูก่อน ด้านหลังตรงนี้เป็นหน้าที่3แล้วก็มีด้าน ล่างนะครับ ที่เรามองไม่เห็นเป็น4ด้าน เพราะฉะนั้นหน้าข้างจะมีอยู่ทั้งหมด4หน้า ส่วนชื่อรูปปริซึมตรงนี้นะครับ เราจะเรียกตามหน้าตัดเลย หน้าตัดเป็นรูปอะไร เป็นรูป สี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นปริซึมอันนี้ก็เรียก ปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อแรกอาจจะอธิบายละเอียดหน่อยนะครับ แต่ว่าข้อถัดๆไปจะ รวบรัดมากขึ้นนะครับ มาต่อไปข้อที่2ด้านไหนควรเป็นหน้าตัดดี ครูให้ด้านนี้เป็นหน้าตัด เพราะอะไร เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ มันก็เป็นรูปเดียวกัน ตรงนี้เป็นสีแดง แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสีแดงนะครับ ชื่อปริซึมเรียกตามชื่อหน้าตัด นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ชื่อว่าปริซึมสามเหลี่ยม อาจจะมีบางคนสงสัย เอ๊ะ ครู เราให้หน้าตัดมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ หน้าตัด สังเกตถ้าหน้าตัดอยู่ฝั่งนี้ มันไม่มีฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะต้องไม่ติดกัน นักเรียนลองจินตนาการฝั่งนี้กับฝั่งนี้ มันติดกันเห็นไหม ถ้ามันติดกันน่ะ เราไม่สามารถให้มันเป็นหน้าตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตัดห้ามติดกันนะครับ มา แล้วก็รูปนี้มีหน้าตัดหรือฐาน 2หน้า แล้วก็มีหน้าข้างกี่หน้า เราลองมาจินตนาการตามนะครับ ด้านที่ไม่ใช่สีแดงที่ครูระบายสี ตรงนี้1นะ ฝั่งนี้ข้างๆนะครับ เป็น2แล้วก็ด้านล่างที่เรามองไม่เห็นเป็น3อันนี้ต้องจินตนาการเนาะ เดี๋ยวครูจะบอกวิธีการดูแบบลัดๆให้นะครับ แต่ว่าขอเฉลยไปก่อน ต่อไปข้อที่3เราควรให้ด้านไหนเป็นหน้าตัดดี ด้านนี้ได้ไหม ถ้าให้ด้านนี้ฝั่งตรงข้าม มันแคบๆเหมือนกันไหม ถ้าฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นด้านนี้ใช่ไหมครับ ด้านนี้จะใหญ่ แต่ด้านนี้จะเล็ก เพราะฉะนั้นเป็นหน้าตัดไม่ได้ ห้ามเอาด้านนี้นะครับ ด้านที่ควรจะเป็นหน้าตัดก็คือ ด้านนี้ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ กับฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นรูปเดียวกันนะครับ เราก็เรียกชื่อปริซึมเลย ปริซึมรูปนี้นะครับ เป็นปริซึมกี่เหลี่ยมเนี่ย สี่เหลี่ยม นะครับ ปริซึมสี่เหลี่ยมมีหน้าตัด เหมือนกันอยู่2หน้า เหมือนเดิมนะครับ หน้าตัดมีแค่2หน้า แล้วก็มีหน้าข้าง 1 2 ด้านล่าง 3 แล้วก็ด้านฝั่งซ้ายเป็น4นะครับ 4 หน้าแบบนี้ ต่อไปข้อที่4 เราควรให้ด้านไหนเป็นหน้าตัดดีครับ เราต้องให้ด้านนี้เนาะ จึ๊บระบายกับด้านตรงข้ามนี่ นะครับ เป็นหน้าตัดเรามาดูชื่อมัน ปริซึม สามเหลี่ยมนะครับ หน้าที่ตัดสีแดงมีอยู่2ฝั่ง เพราะฉะนั้นก็มี2หน้า ส่วนหน้าข้างล่ะ เรามาลองนับดู มี1ตรงนี้ นะครับ มี2ด้านล่างนะครับ แล้วก็มี3ด้านหลัง เนาะ ก็เติมคำตอบเลยมีหน้าข้าง3หน้า ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อที่5อันนี้ไม่ยากเลย ส่วนที่โดนตัดไปก็น่าจะเป็นส่วนนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ดูเหลี่ยมสิ มันกี่เหลี่ยมเนี่ย ข้อนี้ 1 2 3 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบปริซึม7เหลี่ยม มีหน้าตัด2หน้าเหมือนกันนะครับ แล้วเราลองมานับด้านสิ 1 2 3 นะ อันนี้ 1 เนาะ 1 ตามเส้นเนี้ย 1 2 ตามเส้นนี้ 3 ก็ตามเส้นนี้ ต่อไปก็ 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ เพราะฉะนั้นมีหน้าข้าง 7 หน้า ทีนี้มาดูวิธีลัดนะครับ หน้าตัดเนี่ย ทุกรูปมันจะมีหน้าตัด2หน้าเสมอนะ จำไว้ง่ายๆเลย หน้าตัดมี2หน้าเสมอ แต่หน้าข้างเนี่ย นะครับ ตามชื่อ รูปปริซึมนะครับ อย่างเช่น รูป ปริซึมสี่เหลี่ยม สังเกตเลขมี คำว่า4เพราะฉะนั้นหน้าข้างก็เลยมี4หน้า นะครับ ปริซึมสามเหลี่ยมมีเลข3นี่ เพราะฉะนั้นหน้าข้างมี3หน้า ปริซึมสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นหน้าข้างมี4หน้า ปริซึมสามเหลี่ยม หน้าข้างมี3หน้า และปริซึมเจ็ดเหลี่ยม หน้าข้างมี7หน้า แต่เราต้องหาหน้าตัดให้ได้นะครับ พยายามมองรูปบ่อยๆ เนาะ หน้าตัดกับหน้าข้างนะครับ ทีนี้บางครั้งเขาจะอาจจะถามว่าหน้า ทั้งหมด นะครับ หน้าทั้งหมดเราก็ต้องเอาหน้าตัด บวกกับหน้าข้างนะครับ ตรงนี้ เนาะ เผื่อเขาถามหน้าทั้งหมดนะครับ มาเราไปดูหน้า 87 เลย เรามาทบทวนการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนลืมหรือยังเอ่ย เราเคยเรียนไปแล้วตอนป.5 นะครับ เรื่องสุดท้ายเลยนะครับ การหาปริมาตร มาทบทวนสูตรสักหน่อย วิธีทำการหาปริมาตรเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สูตรมีแค่สูตรเดียวเลย ปริมาตร ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับอะไรคูณกันบ้าง ความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ถ้าเขียนสั้นๆก็คือ กว้าง คูณ ยาว คูณกับ สูงนะครับ มี3ตัว มาทีนี้เรามาดูในรูปนะครับ รูปเนี่ยเป็นรูปกล่อง สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราเริ่มจากดูด้านล่างก่อน ด้านที่กว้างเนี่ยจะเป็นด้านที่สั้น มีเลข12กับเลข6ด้านที่กว้างคือ6เซนติเมตร เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ส่วนด้านที่ยาว ก็คือด้านที่ยาวกว่า แล้วก็ด้านที่มันขึ้นเอียงๆเนี่ย เราจะให้เป็นด้านที่เป็นความสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ทั้งด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านสูงครบแล้ว เอาไปแทนค่าได้เลยนะครับ ดังนั้น ปริมาตร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ เท่ากับ กว้างข้อนี้กว้าง6นะครับ ความยาวคือ12แล้วก็สูงคือ5นั่นเอง แล้วก็เอา6คูณ12คูณ5เลย เราจะจับคู่อันไหนก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเอา6คูณ12ก่อนก็ได้ ขอให้คูณให้ครบนะครับ62เคยท่องแม่สูตรคูณอยู่แล้ว62มันเท่าไหร่72แล้วเราก็เอา72คูณ5เลยครับ2 5เป็น10ใส่0ทด1เนาะ ต่อไป7 5 35ทด1เป็น36นะครับ ทีนี้เรามาดูหน่วย ข้อนี้เป็นปริมาตรเนาะ ไม่ใช่พื้นที่นะครับ ปริมาตรหน่วยเป็น ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะครับ ลืมหรือยังเอ่ย ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์นะครับ มา เรามาตอบเลย 360 และตอบเขียนเต็มนะครับ ลูกบาศก์ สะกดด้วยกอไก่กะลัน เซนติเมตร รื้อฟื้นความจำได้หรือยัง กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ หาปริมาตร ง่ายๆเลย เนาะ หน่วยออกมาเป็นลูกบาศก์ ข้อแรกเราเสร็จแล้ว เราไปต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะครับ มา ข้อที่2 เราดูรูปที่2นะครับ เรามาระบุด้านที่เป็นด้านกว้างด้านยาวแล้วก็ด้านสูงก่อนนะครับ ให้ดูจากฐานก่อน มีเลข15กับเลข10ด้านไหนควรเป็นด้านกว้างครับ ด้านกว้างมีความยาว10เซนติเมตร ด้านยาว15แล้วก็สูง8นะครับ มาเราก็เข้าสูตรได้ละ วิธีทำ ปริมาตร ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูง แล้วเราก็ต่อเลยนะครับ ดังนั้น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีปริมาตร หรือจะเขียนเหมือนข้อที่แล้วก็ได้นะครับ แทนค่าเลย ความกว้างข้อนี้คือ10คูณกับความยาวคือ15แล้วก็คูณ8ถ้าจะดูง่ายๆ มันมีการคูณ10เราก็เก็บตัวนี้ไว้เลย เลขอะไรก็ตามคูณ10ก็คือเติม0ใช่ไหมเราก็แค่เอา15คูณ8นะครับ ลองคิดซิ15คูณ8ได้เท่าไหร่8 5 40ใส่0ทด4 8 1 8ทด4เป็น12ได้ละ120 120คูณอีก10ก็คือเติม0 1ตัว นะครับ แบบนี้ หน่วยก็เป็น ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ มาตอบเลย ตอบตอบ 1,200 ลูกบาศก์ เซนติเมตร นะครับ ยังไง ไม่ยากเลยเนาะ เราก็มีทั้งการเรียนเรื่องใหม่แล้วก็เรื่องเก่าสลับกันไป ทีนี้แบบฝึกหัดนี้ มีทั้ง3หน้า เรามาดูหน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดที่ 9.1 เลย ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาง่ายๆแล้วนะครับ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีภายในกว้าง 40 เซนติเมตร ยาว 60 เซนติเมตร และสูง 30 เซนติเมตร กล่องใบนี้มีความจุเท่าไหร่ คำว่าความจุ กับคำว่าปริมาตรเหมือนกันนะครับ ความจุก็คือปริมาตรนั่นเอง แสดงว่าเขาว่าถามปริมาตร ถ้าเรารู้กว้าง รู้ความยาว แล้วก็รู้ความสูงเนี่ย ก็ง่ายๆเลยนะครับ มา เพราะฉะนั้นก็ทำคล้ายๆกับ2ข้อที่แล้วเลย วิธีทำ ปริมาตร ของ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เขียนสูตรซะหน่อยจะได้จำได้ เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูง มา อันนี้คือกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีปริมาตรเท่ากับ อันนี้ขอลบเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ มันที่ไม่พอ ปริมาตรเท่ากับ กว้างข้อนี้คือ 40 คูณกับความยาวคือ 60 และคูณกับความสูง 30 นะครับ วิธีคิดง่ายๆ มี0ต่อท้าย 3 ตัว เราเก็บ0ไว้ก่อน 3 ตัว นะครับ ไอ้พวกนี้ก็เอาออกไป เริ่มคูณเลย 4 6 24 ต่อไปเอา 24 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 แล้วก็ 2 3 เป็น 6 ทด 1 เป็น 7 เป็นไงบ้าง ถูกไหมเอ่ย นะครับ ลูกบาศก์ เซนติเมตร ถ้าทำได้แล้วลองคิดไปก่อนเลยก็ได้นะครับ 2 ข้อ แล้วค่อยมาดูเฉลยทีหลังเนาะ มา ตอบเลย 72,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ มา เหลืออีก2ข้อสุดท้าย มาดูกันเลย แผ่นไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน 2,500 ตารางเซนติเมตร หนา 3.5 เซนติเมตร แผ่นไม้นี้มีปริมาตรเท่าไหร่ เรายังคงถามปริมาตรเหมือนเดิม แต่ทีนี้มันน่าแปลกตรงที่ทำไมเขาถึงไม่ให้ความกว้าง ความยาว ความสูงมาเลยล่ะ เราจะหาจากไหนดี ถ้าเราอ่านตรงนี้นะครับ เราเจอคำว่าหนา คำว่าหนาเนี่ย กับคำว่าสูงเนี่ยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สูง 3.5 แน่นอนนะครับ มา ทีนี้มาดูตรงนี้ เนื่องจากเราได้สูงแล้ว เหลือกว้างกับยาว ถ้านักเรียนจำได้สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวใช่ไหมครับ เท่ากับพื้นที่ พื้นที่สี่เหลี่ยมอะไรก็ตามแต่นะครับ โดยเฉพาะสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นคำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย มันหมายความว่าเขาเอาความกว้างคูณกับความยาวมาให้เราแล้วนะครับ ตรงนี้คือความกว้างคูณกับความยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่งงเนาะ เพราะฉะนั้นเราได้อะไรแล้วบ้าง กว้างคูณยาวได้ 2,500 แล้วก็ความสูงอีก 3.5 เพราะฉะนั้นอีกสูตรหนึ่งของการหาปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณกับสูงนั่นเองนะครับ มันก็มาจากกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละ แต่กว้างคูณยาวเนี่ยเราแทนคำว่าพื้นที่ฐานได้นะครับ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากปกติจะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูง แต่คราวนี้เป็นพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง กว้างคูณยาวคูณสูงเนาะปกติ แต่ว่ากว้างคูณยาวเนี่ย ถ้าเราคูณกันมันจะกลายเป็นคำว่าพื้นที่ฐานนะครับ ส่วนสูงก็เหมือนเดิม มา แล้วก็แทนค่าเลย เพราะฉะนั้นแผ่นไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตร ก็เอา 2,500 เนี่ยคูณกับ 3.5 เลยนะครับ นักเรียนลืมการคูณทศนิยมหรือยัง เราก็ไม่ต้องมองจุดทศนิยมเราคูณไปปกติเลย มี0อยู่2ตัวเราเก็บไว้ก่อน นะครับเอามาเติมคำตอบเลย2ตัวนี้ตัดไปก็เหลือ25คูณกับ35 25คูณ35 5 5 25ใส่5ทด2ต่อไป2 5 10ทด2เป็น12บรรทัดที่2เติม0 3 5 15ใส่5ทด1นะขอลบทดอันที่แล้วออกไปก่อนนะครับ ใส่5ทด1แล้วก็2 3เป็น6ทด1เป็น7เอามาบวกกัน5บวก0ได้5 2บวก5ได้7แล้วก็1บวก7ได้8นะครับ คำตอบตรงนี้นะครับจะได้875แล้วก็ใส่ลงไปเลย แต่อย่าลืม ว่ามันมีจุดทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นนับมา1ตำแหน่งแล้วใส่จุด ค่าที่ได้ก็คือแค่นี้ 8,750 ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะครับหน่วย ของปริมาตรก็เหมือนเดิม นะ หลังจุดถ้ามีแต่เลข0เราสามารถเอาออกได้เพราะฉะนั้นก็ตอบ 8,750 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขีดเส้นใต้เลยครับ เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดแรกโอ้เยอะมากเลยแบบฝึกหัดแรกทบทวนอย่างเยอะ นะครับ บ่อปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง6เมตร ยาว8เมตร และลึก 1.4 เมตรถ้าระดับน้ำสูง 1.1 เมตร บ่อปลา มีน้ำเท่าไหร่ อ้าว ทำไมตัวเลขมีตั้ง4ตัวล่ะถ้าตัวเลขมี4ตัวนะครับแสดงว่ามันมีอันหนึ่งที่หลอกเราลองอ่านให้ดี กว้าง6เมตรแสดงว่าอันนี้น่าจะใช่ยาว8เมตร และลึก 1.4 เมตรแต่ว่ามีน้ำเนี่ยนะเน้นคำนี้ น้ำ สูงแค่ 1.1 เมตร เขาถามว่าบ่อปลาเนี่ยมีน้ำเท่าใด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อันนี้ เราต้องไม่ใช้ความลึกตรงนี้ นะครับ เพราะมันมีน้ำแค่ 1.1 แต่เขาก็ถามน้ำพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นกว้าง 6 เมตรนะครับข้อนี้ยาว 8 เมตร แล้วก็สูง 1.1 เมตรนะแล้วก็หาปริมาตรของน้ำได้ละ แล้วก็เริ่มเลย วิธีทำ ปริมาตรใส่สูตรอีกสักข้อหนึ่งจะได้จำได้ ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง มา แล้วข้อนี้คือบ่อเลี้ยงปลาเนาะ คำถามคือบ่อเลี้ยงปลามีน้ำเท่าไหร่ มีน้ำ นะ กว้าง 6 ยาว 8 สูง 1.1 นะครับ ก็มองเป็น 11 ได้ 6 คูณ 8 เนี่ยเป็น 48 แล้วเราก็เอามาคูณกับ 11 แล้วค่อยใส่ทศนิยมนะครับ 8 1 8 1 4 เป็น 4 นะครับ เติม 0 ต่อไป 1 8 เป็น 8 แล้วก็ 1 4 เป็น 4 บวกกัน 8 บวก 0 เป็น 8 4 บวก 8 12 ใส่ 2 ทด 1 4 ทด 1 เป็น 5 เพราะฉะนั้นได้ 528 อย่าลืมใส่จุดนะครับ ตรงนี้ตอบเป็นลูกบาศก์เมตร อันนี้หน่วยเป็นเมตรเนาะ 52.8 ลูกบาศก์เมตร ไม่ยากเลยนะครับ ตอบ 52.8 ลูกบาศก์เมตร เป็นไงบ้างนะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับ เราก็มาทบทวน เรื่องเก่าๆในชั้นป.5 ก่อนนะครับ การหาปริมาตรแล้วก็หน้าตัด แล้วก็หน้าข้างของ รูปเรขาคณิตชนิดต่างๆนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ